สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ พามาชม ดอกคูณนะคะ ดอกคูณจ้าพี่น้องดอกคูณสีม่วง สวยบ่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ ดอกคูณสีม่วงสวยๆชมดอกคูณสีม่วงเคยเห็นบ่คะ แต่บ่เคยเห็นก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะ นี่สีม่วงบ่ค่ะ หอมบ่ดมเบิ่งกันนะ บ่หอมนะพี่น้อง บ่หอมบ่หอมบ่หอม ก็หากสิเคยเห็นเด้อสาวแต่บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมีเสียงรบกวนแน่เด้อ มาอันเขาเอิ้นอีหยัง มาตัด ไม้รอบๆโบสถ์นะ อยู่วัดเนินกลาง หนองค้าจ้า เนินมีคนเกาะอยู่ในลิงวะหรือคน ตัดไม้ มันสูงเนาะพี่น้องเนาะ เสียงคนอาจจะดังเนาะพี่น้องเนาะแต่ไม้วัดก็เลยเห็นดอกอันนี้ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกะ เพื่อบางคนเพิ่นบ่เคยเห็นคือสาวแต่สาวแต่ก็บ่เคยเห็นเด้อดอกคูณสีม่วงเนาะ แต่ใบมันก็คือใบคูณอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใบก็คือใบคูณ คือคักคือแน่ นี่แหละเนาะก็จะเอื้อนว่าใบคูณคูณสีม่วงเคยเห็นตั้งแต่เกิดแต่บ่เคยเห็นคูณสีม่วง เคยเห็นแต่คูณสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ภูมินี่งามขนาดเลยพี่น้อง วับ นี่งาม ออกเป็นช่อเหมือนดอกคูณเลยนะ สวยบ่พี่น้องสวยงามนะ นี่ร่วงโรยหมดแล้ว ร่วงโรยหมดแล้ว วันอาทิตย์วันนี้หยุดงานเฒ่าแก่ชวนมาทำบุญจ้า ชวนมาทำบุญทำความสะอาดวัดนี้ เราก็ได้บุญคือกันเนาะ เพื่อชาติหน้าเกิดมาจะได้ มีกินมีใช้มั้ง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห เอาไม้ลงพี่น้องเอ้ย มันเป็นท่อนๆลง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อสเตสักเยอดึงไม้ซอยเพิ่น มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อชาติหน้าเฮาเกิดมาอาจสิมีกินมีใช้แน่ ชาตินี้ก็ลำบากหน่อยนึงเนาะ นี่แหละไม่ค่อยได้ทำบุญพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่ชวนมาทำบุญตลอดดอก แต่หากบ่ได้ถ่าย มีมื้อนี้ก็เลยถ่ายเนาะ พาไปเบิ่งกัน ชักกะเยอดึงไม้ลงจากต้นเนาะจ้ะเนาะ ไป เนี่ยวัดเนินกลาง ร่มรื่นดีไหมคะพี่น้องคะ ยังก่อสร้างอยู่จ้า ยังก่อสร้างอยู่ บ่แจ้งเนาะ โทรศัพท์ข่อยนี่ ยังไม่เสร็จจ้า มาทำอยู่ ต้นไม้มันใหญ่แล้วก็เล่นร่อน ฟันฟัน ฟันครึ่งหนึ่ง ช่วยกันค่ะ วันนี้มาทำความสะอาด รอบๆ วัดนะคะ
ไม่ปล่อยก่อนก็มันยังไม่ เครื่องยังไม่ขึ้นเลยอะ
ปลิวมาถึงนี่เลยนะ
คนตัดอะระวังด้วย มันต้องบากหน้าก่อน
คือต้องวิ่งตามกันเลยนะ อันเนี้ย ไอ้ลาก ไงลากไป โดนคนตามไปไหน
ไปด้วย ไอ้อะไรวะ ไปนู่น
คนตัดอยู่ข้างบน ดึงช่วยกันพี่น้อง ดึง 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง โอ้ โอ้ จับ จับ จับ
โอ้ รอด รอด ใครล้ม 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 ใครหล่น 5 บาท